สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Acdsee ในการ rename สกุลไฟล์ เจ พี จี พิมพ์ใหญ่ให้เป็นพิมพ์เล็ก แล้วก็ย่อขนาดรูปภาพที่เป็นรูปภาพใหญ่ๆเนาะให้เป็นรูปภาพขนาดเล็ก พร้อมๆกันทั้งโฟลเดอร์ เพื่อในการนำในการนำเข้าสู่ระบบ RMS นั่นเอง โอเคนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยเปิดโปรแกรม Acdsee อ่าชื่อว่า Acdsee Photo Studio Professional สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา จากนั้นครับ ทางด้านซ้ายตรงนี้ครับ จะเป็นในส่วนของการค้นหาโฟลเดอร์รูปภาพที่เราต้องการว่าโฟลเดอร์ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็อยากยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปอ่าผมว่าคลิกไว้ที่เดสก์ท็อปครับโฟลเดอร์ที่ผมต้องการคือโฟลเดอร์รูปภาพของผมนั่นเองอ่าผมก็เลือกโฟลเดอร์รูปภาพครับ จากนั้นก็จะเจอรูปภาพของตัวอาจารย์เองที่อาจารย์เก็บเอาไว้เนาะทีนี้ให้สังเกตครับ สกุลไฟล์ผมเนี่ยมันเป็น เจ พี จี พิมพ์ใหญ่หมดเลยเห็นไหมฮะ อ่า เป็น เจ พี จี พิมพ์ใหญ่หมดเลย ผมเนี่ยอยากจะ rename สกุลไฟล์เนี่ยให้เป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดเพื่อในการนำเข้าสู่ระบบ RMS โดยวิธีการนะครับ โดยวิธีการ ให้อาจารย์เนี่ยทำการคลุมรูปภาพทั้งหมดหรือคลุมดำหรือ select รูปภาพนั่นเองก็คือคลุมดำรูปภาพทั้งหมดแบบนี้นะครับ นี่นี่คือวิธีการคลุมดำเนาะ แต่วิธีการคลุมดำอีกแบบหนึ่งที่ง่ายที่สุดเลยครับ กดปุ่ม Ctrl ค้าง อ่า Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็กดตัว A A and mode ครับ หรือ for fun กดหนึ่งครั้ง เพื่อทำการคลุมดำรูปภาพทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องการทำการรีสกุลไฟล์รูปภาพทั้งหมดในโฟลเดอร์ เราต้องการรูปภาพไหนให้เราคลุมรูปภาพนั้น อ่า เช่นผมต้องการทั้งหมดในโฟลเดอร์เลยเดี๋ยวก็กด Ctrl A คลุมรูปภาพทั้งหมด จากนั้นครับ ขั้นตอนต่อมาให้ไปที่ batch ครับ อ่า ไปที่ batch ตรงนี้ครับ จากนั้นคลิกคำว่าที่ batch ครับ เราจะรีสกุลไฟล์ก่อนนะครับ ให้จากพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์เล็กเนี่ย ให้เราเลือกไปที่ refile name ไอ้ขออภัยครับ rename file rename file จากนั้นครับ ถ้าเกิดว่าในการใช้งานครั้งแรกครับ ให้คลิกคำว่า rename อ่า ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้คลิกคำว่า rename ตรงนี้ ก็กด batch rename file แล้วก็ rename อ่า จากนั้นครับ ในการเข้าสู่ขั้นตอนครั้งแรกเนี่ยน่าจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ในการเข้าสู่ใช้งานครั้งแรกน่าจะเป็นอย่างนี้ มันจะติ๊กอยู่ที่ template ครับ ตรงตรงชื่อเนี่ย ตรงชื่อ preview ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าชื่อรูป เอ่อ ชื่อของรูปภาพเนี่ย มันจะเป็น image อ่า จะเป็น image ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองอะไรพวกนี้ก็ว่าไปเนาะ การที่เราต้องการให้ชื่อรูปภาพนะครับ ชื่อรูปภาพตรงนี้เนี่ย เป็นชื่อที่เหมือนกัน อ่า เป็นชื่อที่เหมือนกันเนาะ คือ rename rename สกุลไฟล์ไปแล้วเนี่ย และรูปภาพยัง เอ่อ ยังชื่อเดิมอยู่ ให้ทำการติ๊ก template ออกครับ อ่า เห็นไหมครับ รูปชื่อรูปภาพเดี๋ยวจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อรูปภาพเดิมให้กับอาจารย์ ก็คือเหมือนทับไฟล์เดิมให้กับอาจารย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วก็ติ๊กตรง template เนี่ยออก ต่อมาเราจะรีสกุลไฟล์รูปภาพ อ่า เราจะรีสกุลไฟล์รูปภาพ เห็นไหมครับ ตอนนี้ระบบยังไม่ได้รีสกุลไฟล์รูปภาพให้เรา เราต้องทำการติ๊กตรง case change ครับ อ่า ติ๊กตรงคำว่า case change ตรงนี้ อ่า ติ๊กที่คำว่า case change นะครับ ติ๊กคำว่า case change ครับ จากนั้นคลิกที่คำว่า case change อีกทีหนึ่งเพื่อเข้าไปที่หัวข้อในการใช้งาน จากนั้นให้ดูตรงหัวข้อนี้หัวข้อเดียวครับ ที่เขียนว่า extension นะครับ อ่า ตรง extension ตรงนี้ ถ้าต้องการสกุลไฟล์เป็นพิมพ์เล็ก ให้ติ๊กคำว่า lower case ครับ ติ๊กคำว่า lower case อ่า ติ๊กคำว่า lower case นะครับ เมื่อติ๊กคำว่า lower case เสร็จปุ๊บ สกุลไฟล์ครับ จากพิมพ์ใหญ่จะถูกเปลี่ยนเป็นพิมพ์เล็กให้กับอาจารย์แล้วนั่นเอง โอเคเนาะ หลังจากนั้นครับ ก็ทำการกด rename ได้เลย ปุ๊บ เรียบร้อยครับ รูปภาพถูก resize จากพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดแล้วนั่นเอง เห็นไหมฮะ รีเป็นพิมพ์เล็กให้หมดอาจารย์ให้อาจารย์ทั้งหมดแล้วนั่นเอง ง่ายๆเนาะ อ่า โอเค ทีนี้ต่อมาครับ สกุลไฟล์พิมพ์ใหญ่ เอ้ยสกุลขออภัยครับ สกุลไฟล์รูปภาพขนาดใหญ่ ไม่ใช่สกุลไฟล์สิ ขออภัย รูปภาพเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ อ่า รูปภาพเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติรูปภาพเนี้ย หรือว่าทั้งหมดโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์ผมเนี่ย รูปภาพเป็นรูปภาพใหญ่ ให้ดูตรงนี้ครับ ขนาดรูปภาพเนี่ยเราได้มาขนาดเท่าไหร่ โอเคไหมครับ เช่นเราได้รูปภาพมาเป็นรูปภาพ original เลยเนี่ย อาจจะถ่ายมาจากกล้องเนาะก็ สามพันสองร้อยคูณสองพันสี่ร้อย อะไรเงี้ย รูปภาพมันขนาดใหญ่เกินไปครับ เพราะว่ามันจะทำให้กินเนื้อที่ อ่า กินเนื้อที่ระบบ RMS เข้าไปด้วย เพราะว่ารูปภาพรูปภาพหนึ่งเนี่ยขนาดก็ สี่สิบ เมก ห้าสิบ เมก อะไรประมาณเนี้ย ไฟล์รูปภาพขนาดที่ต้องการนำเข้าระบบ RMS ได้อย่าง เอ่อ ถูกต้องเนาะ ได้อย่างถูกต้อง ให้รูปภาพเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ หกร้อย อ่า หกร้อย คูณ สี่ร้อย ครับ อ่า ขนาดนี้ครับ หกร้อย คูณ สี่ร้อย หรือ สามร้อย คูณ สองร้อย ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ต้องการขนาดรูปภาพประมาณนี้กำลังดีกำลังดีเนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการย่อรูปภาพกัน สมมุติว่ารูปภาพของผมเนี่ย รูปภาพมันขนาดใหญ่ทั้งหมดเลย อ่า รูปภาพขนาดใหญ่ทั้งหมดเลย ผมต้องการย่อรูปภาพให้มีขนาดเล็กทั้งหมด ผมก็ทำเหมือนเดิมครับ select รูปภาพทั้งหมดโดยการกดปุ่ม Ctrl ค้าง แล้วก็ A เราต้องการรูปภาพทั้งหมดเนี่ยให้มีขนาดเล็ก จากนั้นครับ ไปที่ batch เหมือนเดิม อ่า ไปที่ batch เหมือนเดิม คลิกที่ batch หนึ่งครั้ง จากนั้นครับ ไปที่ Resize อ่า เห็นไหมครับ ไปที่ batch นะครับ แล้วก็ไปที่ Resize แล้วก็ถ้าเขาใช้งานในครั้งแรก ให้คลิกคำว่า Resize ได้เลย อ่า คลิกคำว่า Resize ได้เลย เมื่อไปที่ bed เสร็จปุ๊บ resize คลิกที่ resize เสร็จปุ๊บ อันนี้คือขั้นตอนในการ resize ครับ ทีนี้ให้สังเกตตรงนี้ครับ ตรง width เนี่ยมันจะเป็นความความกว้าง ส่วน height เนี่ยเป็นความสูง เพราะฉะนั้นแล้วครับ ความกว้างเนี่ยต้องการขนาดเท่าไหร่ ความสูงต้องการขนาดขนาดเท่าไหร่สามารถใส่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการเนี่ยความกว้างเนี่ยสี่ร้อย ความสูงเนี่ยหกร้อย ผมก็เลือกไปครับ สี่ร้อย ความสูง หกร้อย อ่า เราก็จะได้ขนาดของเราแล้ว อ่า ได้ขนาดของแล้ว ทีนี้ครับ ทีนี้ต่อมายังไม่จบนะครับ ทีเนี้ยเมื่ออาจารย์ตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปคลิกที่คำว่า option อีกทีหนึ่งอ่า คลิกคำว่า option ทีหนึ่งนะครับ คลิก option ตรงนี้ จากนั้นครับ จะเปิดหน้าต่าง option ขึ้นมา ให้อาจารย์เนี่ยติ๊กตรงคำว่า remove replace original file อ่า remove replace original file ตัวนี้คืออะไร ก็คือ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ติ๊กคำว่า remove replace original file ตัวนี้ครับ แล้ว แล้วกดโอเค จากนั้นกด rename เนี่ย รูปภาพทั้งหมดที่ทำการถูกย่อรูปภาพเนี่ย จะถูกทับไฟล์เดิม หรือไฟล์ original ให้กับอาจารย์อัตโนมัติ โดยที่มันจะไม่แยกออกมาเป็นอีกไฟล์หนึ่งโอเคไหมครับ โอเคเนาะ ทีนี้สมมติเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยไม่ได้ติ๊ก ไม่ได้ติ๊กตรง remove ตรงนี้นะ สมมุติผมไม่ได้ติ๊ก ผมกดโอเค แล้วผม rename ดูนะฮะ ปุ๊บ ผมได้รูปภาพแล้ว รูปภาพที่ผมย่อเรียบร้อย ทีเนี้ยที่สิ่งที่เกิดครับ เราจะได้รูปภาพที่ซ้อนกันที่ชื่อรูปภาพที่ชื่อรูปภาพเป็นสกุลไฟล์ รหัสนักเรียน แล้วก็ เอ่อ ตัว underscore rename เห็นไหมฮะ เราไม่ต้องการ เราไม่อยากได้แบบนี้ เราต้องการให้มันไปทับเลย เราต้องทำการไปติ๊กที่คำว่า option ครับ ไปที่ bed resize resize จากนั้นครับ ตั้งขนาดให้เรียบร้อย ไปที่ option ติ๊ก remove and replace original file โอเคไหมครับ จากนั้นกดโอเค แล้วกด resize ปุ๊บ เรียบร้อยครับ กด cancel ทีหนึ่ง รูปภาพจะถูกทับแทนที่เดิมแล้วนั่นเอง โอเคไหมครับ รูปภาพก็ถูกทับแทนที่เดิมแล้วนั่นเอง จบเรียบร้อย เมื่อเราย่อรูปภาพเสร็จปุ๊บครับ เราลองมาดูโฟลเดอร์ไฟล์ต้นฉบับกัน อ่า โฟลเดอร์ไฟล์ต้นฉบับกันเนาะ โฟลเดอร์ที่เก็บผมเก็บไว้จะอยู่เดสก์ท็อป ชื่อรูปภาพ อ่า เดี๋ยวโฟลเดอร์เห็นไหมครับ ถูกย่อเรียบร้อย ขนาดรูปภาพถูกย่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อมาครับ ต่อมา ในการนำเข้าสู่ระบบ RMS เนี่ย อาจารย์ก็ต้องทำการ select รูปภาพทั้งหมดก็คลุมดำเหมือนเดิมครับ Ctrl A ในโฟลเดอร์รูปภาพเนาะ คลิกขวา คลิกขวา จากนั้นครับ เลือก Send to อ่า เลือก Send to นะครับ แล้วก็ไปที่ Compress Zip Folder ไปที่ Compress Zip Folder นะครับ Send to compress zip folder เราจะได้ไฟล์ zip รูปภาพมาแล้ว เราก็เอาไฟล์ zip รูปภาพตัวนี้ครับนำเข้าสู่ระบบ RMS ได้เลย โอเคเนาะ มีคลิปวิดีโอในการสอนนำเข้ารูปภาพอยู่นะครับ ก็สามารถคลิกไปดูคลิปตัวนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแท็กลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบแล้วครับอาจารย์วิธีการเปลี่ยนสกุลไฟล์ เจ พี จี พิมพ์ใหญ่ให้เป็นพิมพ์เล็กแล้วก็ย่อขนาดรูปภาพก็จะมีเพียงเท่านี้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ